โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะผมก่อนที่เราจะไปสุ่มห้องร้องเพลงกันนะครับผมนะพี่หนึ่งก็จะมีกิจกรรมดีๆมาบอกนะครับผมเป็นกิจกรรมของสายฟรีเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ตั้งแนว กิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรม level up รับไอเทมฟรีนะครับผมนะมันจะเป็นเลเวล10ครับผมนะเลเวล30เลเวล50เลเวล70เลเวล99นะครับผมนะของเรามันก็ตามนี้เลยนะครับผมนะส่วนพี่เนมเอ้ยไม่ใช่สิส่วนวิธีการรับนะผมเข้าไปที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับผมนะอยู่แถบนี้แหละครับทุกคนแต่ว่าพี่เนมกดรับไปแล้วครับผมมันก็เลยหายไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยก็คือพี่เนมกดรับไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันหายไปแล้วอ่ะก็มันหายไปแล้วนะครับทุกคนแต่ของรางวัลก็ตามนี้นะครับผมใครที่ยังไม่รับก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับผมระยะเวลากิจกรรมของผมตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมจนถึงวันที่ 24 ตุลาคม 24 ตุลาคมนะครับผมนะบอกเลยว่าวิธีการเล่นเลเวล1ถึงเลเวล99ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับทุกคนแค่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ได้ของรางวัลอันที่เลเวล99แล้วใช่ปะ โอเคครับผมนะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่2นะผมกิจกรรม Venom นะครับผมนะก็คือไอแมงมุมดำของเรานั่นเองนะครับผมกิจกรรม Venom นะครับผม login นะผมวันที่ 16 ตุลาคมนะครับผมนะเตรียมรับไอเทมนะครับผมนะก็คือไอเทมนี้ครับผมนะขึ้นรูปมาปึ้งนี่ครับผมนะไอเทมของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับผมนะวันที่ 16 ตุลาคมครับผมวันเดียวเท่านั้นนะครับผมนะก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมอย่าลืมเข้ามา login กันเด็ดขาดนะผมตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะครับไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
ใช่หรอ
สวัสดีครับ
ใช่ กระป๋อม
ครับ
กระป๋อมมาจากไหนอ่ะ
เรามาจากรู
ดูอะไร
อุ้ยรูเยอะ
แคน แคน DS1 หรอ
ใช่เราอยู่แคน DS1
เนี่ยแคน เนี่ยแคนพี่เนมหรอ
ใช่ครับอยู่แคนพี่เนม
กูชอบเขาเล่นใหญ่ไว้ยะ
อันนี้พี่เนมไม่มาหรอ
ไม่มา
เฮ้ยเบาๆก็ได้นะ
ขอโทษครับพี่เนมไม่อยู่ครับพี่เนมนอนแล้วเราเป็นสมาชิกคนหนึ่งในแคนพี่เมเนม <laughs> ขำอะไรกันล่ะ
บ้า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 
ขอสักครึ่งบทเพลงได้ไหมครับ
ได้ครับ เออ เพลงนี้ละกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ พร้อมที่จะฟังหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
แต่ว่านายอย่าเขินเรานะเราชอบเรา
เอ้ยเขินยังเลย
อุ๊ยบ๊ายบายครับ มาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ชื่ออะไรหรอ
ใครครับ
นายนั่นแหละ
อ๋อแล้วชื่อบีมครับ
ชื่อบีมหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ บีมครับ
เอ้ย ครับผม
<sighs> ฝันดีครับบ๊ายบาย
จริง
หยอกครับ มาพร้อมหรือยังครับบีม
เออ พร้อมแล้วครับผม
แค่นี้ก็ ทำให้ฉันสดใส พอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัว บีมไปสะดุดตาใคร และถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินจำต้องทำต้องคืนว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแม้ว่าบีมสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่ แต่บีมชอบลง story ฉันคนนี้หัวใจวาย เธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นได้ตัวคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานแต่ฉันมั่นใจว่าบีมไม่มีใคร และบีมยังมีใจ แต่ห่วงบีมมากกว่าสิ่งไหน โอ้ย คนนี้เราจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา <laughs> น้ำลายไม่มีมากมากถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นเจ้าบีมก็จะเป็นซาร่า
เฮ้ยแต่ผู้ชาย
ว้าวพอจังเลย
อุ้ยรักบีมนะครับ
ใน ในเราพี่ฝากช่อง YouTube ไหมเนี่ย
ไม่ฝากช่องอะไรทั้งนั้นครับไม่ได้ทำคลอดครับ
แล้วมันไม่ใช่ช่องคลอด
บีมครับเนี่ยเราร้องจีบบีมนะบีมไม่เขินหรอ
แน่
ผมครับ
เออจีบจีบกันไปเลยนะจีบจีบกันไปเลยนะงั้นก็โอเคบีมเธอ
บีมไม่รักเราหรือไงล่ะบีม
เวลาเขาหรอ
ลงมารักอะไร
บีมรักเราไหม
เขามาหวานกันในตี้อ่ะเออเขาว่าหวานกันในเนี้ย
บีม
ช่อง YouTube พี่อ่ะ
ไม่เนี่ยบีมเปลี่ยนเรื่องอ่ะดูดีบีมชอบเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
เป็นเรื่องอะไร
ไม่แต่ไม่ถ้าบีมเปลี่ยนเรื่องเก่งขนาดนั้นแต่บีมเปลี่ยนเรื่องได้นะแต่อย่าเปลี่ยนใจ
เอ้ยผมมีหวานใจ
พูด
อุ้ย
ผมมีหวานใจ
บีมนอกใจเราเหรอบีมมีหวานใจแต่บีมบอกให้ความหวังเราเหรอบีม ทำไมบีมเป็นคนอย่างนี้วะคันหัว
ก็หวาน
ทำไมบีมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ บีมแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปโคตรปั่นเลย
เย็ดแม่เหี้ยบีมแม่งเกินไปเปล่าบีมไอ้บีม โอ้ย
เอ้ยเอาจริงว่าถ้าจะหวานกันขนาดนี้แต่งวันไหนบอกด้วยนะเดี๋ยวไปงานแต่ง
อุ้ยไม่เราจะเอาลูกก่อนอ่ะค่อยแต่ง
มึงดูหน้ากูก่อนไหมเฮียกูแบบเฮียกูเขินแทนเขาแล้วเนี่ย มึงเข้าใจเขาว่าสาววายปะแล้วแบบมาเจอแบบเนี้ยกูรู้สึกแบบ กูเขิน
พูด ไม่พูดกับใครอ่ะ
ด้วยไง
โอเค number one
แชทโลกอ่ะลองแชทโลกให้คนดูดูว่ามันยากนะแชทโลกมีแต่เด็กผู้ชาย
แชทโลกมันหมายถึงว่ามันเข้าจากแชทโลกไอ้คนเมื่อกี้ ถ้ากดแชทโลกอย่างนี้ป่ะปุ๊บเนี่ยรับรองคนดูไม่เข้าแบบรับเลย
อ่ะลองค่ะอ่ะลองค่ะลองค่ะ
เข้าปุ๊บคนดูเข้าแบบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
วัยรุ่นอีกแล้วเหรอ <coughs> อย่าลืมเสือที่จากมา
ใช่ใช่
อย่าลืมกา ที่บินโบย อย่าลืม
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ่า
หัวเราะดีแม่ทีหูเกือบแตก
อ่า อ่าสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีอะไรหลายครั้งแท้ก็สวัสดีสวัสดีเนี่ย
เธอจะดุร้ายเธอจะเฮ้ยเธอจะโหดร้ายกับเราดิ
โอเค
คือ คือเธอเคยมีเพื่อนแบบเข้ามาสุ่มแบบนี้ปะ
ไม่เคยเข้ามาแล้วก็ด่าแล้วก็ออก
อุ้ยนิสัยไม่ดีเนาะพวกนั้นเนาะ
เออเออเออ
ใช่ไม่เหมือนเราเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงเธอน่ารักมากเลยอะคิมูจิเดสเลยอะ
thank you
เฮ้ยพูดภาษาอังกฤษด้วย ไมโลอะไร
คือพูดได้คำเดียว
พัดลมอ๋อเธอเสียงพัดลมอ่ะเธอแบบเสียงพัดลมดังเกินไปอ่ะพอดีแบบ ผ่อนพัดลมให้ได้ไหมอ่ะ
พัดลมกูอยู่ไหนวะ
<laughs> พัดลมกูอยู่ไหนวะ
ถามว่าช้างกูอยู่ไหน
เอ้ยเธอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้หญิงสิ ใช่เป็นอะไรล่ะ โถถามแปลกๆจริงๆเลย
อ๋อไม่เธอเสียงเธอน่ารักเกินไปไงแบบเกินต้านอะไรเงี้ย
จ้ะอันนี้สบายใจ
คือว่า คือเสียงเธอน่ารักมากเลยนะเอาจริงอ่ะ
ก็ที่สบายใจไง
อ๋อไม่เธอถามว่าเธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
ไม่มีหรอก
อ๋อไม่อยากมีแฟนบ้างเหรอ
อยากสิ
อุ้ย เหมือนกันเลยอ่ะ
ขออะไรหรือเปล่า
ไม่อันนี้พูดจริงนะคือเราแบบ เหงามากเลยอ่ะ เฮ้ยเธอเราอยากอยู่กับเธอสองคนน่ะได้เปล่า
ไม่ได้กูก็เรื่องมันจะ
ฉันไปค่ะ
เพื่อนเพื่อนเอ้ยเธอกดเป็นสองคนได้ป่ะเป็นคู่อ่ะ ไม่เอาไม่อ๋ออุ้ยอุ้ย
อ่ากด
君の虜になってしまえばきっとこの。
ก็คือว่าคือถ้าเกิดเราจีบเธอเนี่ยเธอแบบจะชอบเราป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอางั้นเราลองจีบเธอได้ป่ะ
เออเออได้ได้ได้
เธอพร้อมหรือยังเราจะจีบเธอแล้วนะ
โอเค
เธอเหมือนแตงกวาเลยรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เปล่าเราหิว หยอกหยอกแม่เราจะจีบเธอจริงจังแล้วเธอน่ะรู้ว่าเธอ เหมือนแตงโมมากเลย
ทำไมอ่ะ
หิวอีกแล้ว เธอตอนคืนเธอเคยแบบเห็นดาวปะ เคยมองดาวอะไรอย่างงี้ปะเธอเคยแบบวันหนึ่งแบบมีดาวแบบพันกว่าดวงแต่เธอกลับมองแบบเห็นมันแบบไม่ใช่ดาวหรือมองไม่เห็นอะเคยเป็นปะ
เออ ไม่เคยไม่เคย
แต่เราเคยเป็นนะตอนนั้นอะเรามองดาวใช่ปะเราไม่เห็นเป็นดาวไป
เห็นเป็นอะไรอ่ะ
ก็เราเห็นเป็นดวงจันทร์ไงมันใหญ่มันไม่ใช่ดาวถ้าดาวจะเป็นห้าเหลี่ยม
โคตรกวนตีนอะ
เอามาเอาเดี๋ยวนะที่จริงเรามองไม่เห็นเป็นดาวอันนี้พูดจริงเลยตั้งแต่เราเจอเธอมาเรามองแบบดาวไม่เป็นดาวอะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอละเมอไปไกล มองไม่เห็น เป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากว่ามันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ ใจ ที่เรามองไม่เห็นเป็นดาวเพราะเรามองเห็นเป็นหน้าเธอไง
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말
เดี๋ยวคิดก่อนใครวะ ลอง search หา YouTube ดิ
เอาเฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันก่อนอย่าเพิ่งคิด
แป๊บหนึ่งนะ
คุยก่อน
คุยสิคุยสิ
รักเราไหม
เออเออรักรัก
เออรักรักรักคืออะไรวะ เออรักรักรัก ถ้าเกิดเราจีบเธอติดอะเธอส่งหัวใจให้เราสองครั้งอะ
โอเค
โอเค
ไม่เจออะไรแบบนี้เลยเนี่ย
ไอ้ที่กูมันดูเหมือนกูตัวเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โคแขกโคแขกอยู่ที่เสียงอีหยังเว้ย เงือดไหล
ให้คนดูก็อยากกินแตงกวาเหมือนกัน
자꾸 물어보는 너.